ข่าวด่วนข่าวด่วนค่ะสำหรับสมาชิกฌกสอสมทุกท่านนะคะ ท่านที่สนใจจะเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิญสมัครได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพท่านในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากสมาคมฌกสอสมนะคะ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกท่านมีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะ ตอนนี้ก็ยังสมัครได้นะคะ ทางสมาคมจะประชุมใหญ่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้สมาชิกลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมได้ ตั้งแต่เวลา เก้าถึงสิบสี่ นาฬิกาค่ะ ท่านสามารถเปิดดูจดหมายเชิญประชุมได้จาก คิว อาร์ Code หน้าบัตรสมาชิกฌกสอสมนะคะ ห้องประชุมอยู่ที่ห้อง Grand Convention โรงแรม ที เค Palace and Convention ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร สำหรับวิธีการสมัครง่ายๆค่ะ สมัครผ่าน คิว อาร์ Code ของท่านก็ได้ หรือท่านไปที่เว็บไซต์ฌกสอสมค่ะ อยู่ใน Google นะคะ พิมพ์คำว่าฌกสอสม แล้วท่านก็จะเจอหนังสือเชิญประชุมค่ะ เราก็คลิกเข้าไปที่เปิดหนังสือเชิญประชุมค่ะ พอเราคลิกเข้าไปที่เปิดหนังสือเชิญประชุมมันก็จะมีว่าให้ใส่เลข สิบสาม หลักเพื่อค้นหานะคะ ท่านก็จะได้ตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกของท่านด้วยนะคะ ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปที่หนังสือเชิญประชุมนะคะ จะเชิญประชุมเป็นรายบุคคลเลยนะคะ อย่างเช่นป้าปอก็จะ บอกว่าเรียนคุณ ประหยัดธุระแพงเลขที่สมาชิกนี้ค่ะ อ่าก็ลงชื่อเชิญประชุมโดยนายณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงษ์นายกสมาคม ฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะคะ ถ้าท่านจะเข้าร่วมประชุมท่านก็คลิกที่เข้าร่วมประชุม หรือถ้าท่านประสงค์จะไม่เข้าร่วมประชุมก็คลิกที่ไม่ประสงค์จะเข้าร่วมประชุมนะคะ ถ้าพบปัญหาในการใช้งานให้ติดต่อที่ call center นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ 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 ต่อ แปด ค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ไปร่วมประชุมกับทางสมาคมได้แล้วนะคะ ซึ่งทางสมาคมแจ้งว่าไม่มีค่าพาหนะแล้วก็ไม่มีค่าที่พักนะคะ จบในหนึ่งวันค่ะ แต่มีอาหารเลี้ยงอยู่นะคะ อย่าลืมรีบไปสมัครกันนะคะ สามร้อย ท่านเท่านั้นที่จะเข้าร่วมในห้องประชุมนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ